ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณภาพการศึกษา พัฒนาองค์ความรู้ และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ผลิตบัณฑิตคุณภาพที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม มีสุขภาพอนามัยดี มีทักษะทางวิชาการ มีทักษะทางภาษาการสื่อสาร และเทคโนโลยี มีความรับผิดชอบต่อสังคม และประเทศชาติพร้อมเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก ที่นี่เป็นวิทยาเขตที่เต็มไปด้วยความชีวิตชีวาและสวยงาม นักศึกษาทำการอภิปรายทางวิชาการที่เข้มข้นกับอาจารย์ ตั้งใจฟังและเรียนรู้แบบโต้ตอบในห้องเรียน นอกจากนี้นักศึกษายังได้ทำงานวิจัยและสร้างนวัตกรรมในห้องปฏิบัติการ ห้องคอมพิวเตอร์และสตูดิโอโดยมีการนำเสนอโครงการวิจัยหรือนวัตกรรมของตนเอง นักศึกษาร่วมมือกับอาจารย์เพื่อทดลองและวิจัย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยายินดีต้อนรับนักศึกษาจากทั่วทุกมุมโลกและกล่าวเชิญให้มาเรียนรู้โต้ตอบและสร้างความทรงจำที่สวยงามร่วมกัน
คุณรู้สึกอย่างไรกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยสวยงามและสะดวกในการเดินทาง แถวมหาวิทยาลัยมีบิ๊กซี ร้านกาแฟ มีทั้ง BTS และ MRT อาจารย์และนักศึกษาดูเป็นมิตร
คุณคิดอย่างไรกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
อาจารย์ทุกท่านใจดีมาก อดทนและมีความรับผิดชอบมากต่อนักศึกษา นักศึกษาทั้งหมดในชั้นเรียนของเรา พอเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อเรียนภาษาไทยครั้งแรก ก็ไม่เข้าใจภาษาไทยสักเท่าไหร่และไม่ค่อยมั่นใจที่จะพูด แต่อาจารย์มีความตั้งใจและอดทนในการสอนให้เราฟังพูดอ่านเขียน และแนะนำวัฒนธรรมไทยเพิ่มเติมอีกมากมาย ซึ่งทำให้ทุกคนสนใจเรียนภาษาไทยมากขึ้น และความมั่นใจมากขึ้น
คุณเขียนด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จและมหาวิทยาลัยชินชากวางสีแตกต่างกันอย่างไรคะ
วิธีการสอนของอาจารย์ อาจารย์ก็พร้อมการสอนและเนื้อหาการบรรยายมีความน่าสนใจ นอกจากนี้อาจารย์ยังให้นักศึกษาสรุปเนื้อหา ในชั้นเรียนผ่านวิดีโอไม่เหมือนในประเทศจีน ทุกคนเห็นว่าแปลกใหม่ และน่าสนใจ เพราะสามารถพัฒนาความสามารถในการคิดและความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษาได้
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ